จ้าวแห่งยุทธภัณฑ์ ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยสอง ให้เสียงภาคไทยโดยมนุษย์ ติ้ง เกราะมังกรเพลิง เกรดหนึ่งเดียว ความคงทนอนันต์ พลังป้องกัน ห้าพันเอ็ด ไอเทมเซต ต้านทานอาการบาดเจ็บ ความอดทนบวก หนึ่งพัน แต้ม ค่าพละกำลังและความว่องไวบวก ห้าร้อย อัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้านทานทักษะลอบสังหารและทักษะฆ่าในฮิตเดียว รักษาอุณหภูมิร่างกายที่เหมาะสมเอาไว้ตลอดเวลา ต้านทานหมื่นพิษ เพิ่มพลังป้องกันตามจำนวนสมาชิกในปาร์ตี้ และแบ่งปันพลังป้องกันนั้นให้แก่สมาชิกทุกคน ทุกครั้งที่ถูกโจมตี จะเพิ่มพลังป้องกัน ยี่สิบ หน่วย และค่าความอดทน สิบ หน่วย ซ้อนทับได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ค่าสถานะที่เพิ่มขึ้นจะคงอยู่เพียงแค่ สาม วินาที แสดงผลลดแรงปะทะตลอดเวลา ได้รับทักษะย้อนกลับ ได้รับทักษะการป้องกันสมบูรณ์ ได้รับทักษะอีกหนึ่งสุสาน เมื่อติดตั้งศาสตรามังกร เพิ่มพลังโจมตีแก่ศาสตรามังกรเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังป้องกันแก่เกราะมังกร สามสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างขึ้นโดยเอกเทพกริด เทพแห่งการตีเหล็กเฮกเซเทีย และช่างตีเหล็กในตำนานขาน ผ่านการประสานจิต ผ่านการประสานจินตภาพและตรีเอกานุภาพ สร้างจากกระดูกและเกล็ดที่ยังมีจิตของมังกรเพลิงเทาก้าหลงเหลือ และละโมบที่ถูกราฮัมฝังเวทด้วยเปลวไฟของเฮกเซเทียและฟินิกซ์แดง สร้างโดยการแบ่งเกล็ดของเถาก้าออกเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ชิ้น และผสานเข้ากับโครงร่างและกระดูก ชุดเกราะสีแดงที่ดูราวกับทอจากผ้าไหมตัวนี้ มีโครงสร้างสำหรับดูดซับและลดทอนแรงปะทะทุกๆรูปแบบ นอกจากนั้นความตั้งใจของช่างตีเหล็กในตำนานขาน ผู้คอยภาวนาให้เอกเทพกฤษอยู่รอดปลอดภัย ได้ก่อให้เกิดปาฏิหาริย์ เอฟเฟกต์เซตป้องกันมังกร เพิ่มพลังป้องกันตามจำนวนเครื่องป้องกันมังกรที่สวมใส่ เงื่อนไขในการสวมกริดน้ำหนัก แปดพันเจ็ดร้อย ทักษะลดแรงปะทะ ลดความเสียหายทุกชนิดได้ในปริมาณมาก แสดงผลตลอดเวลา ทักษะย้อนกลับ จำลองจิตของมังกรเพลิงเทากาเพื่อย้อนกลับไปยังสถานะก่อนจะได้รับความเสียหาย ระยะหน่วงหลังใช้ สี่สิบแปด ชั่วโมง การป้องกันสมบูรณ์ จำลองอำนาจในการดูดซับความเสียหายของมังกร แต่จะไร้ผลเมื่อเผชิญหน้ากับทักษะที่มองข้ามการป้องกันสมบูรณ์ ทรัพยากรหลังจากเปิดใช้งาน เสียมานา ห้าหมื่น หน่วยทุกๆวินาที ไม่มีระยะหน่วง ทักษะอีกหนึ่งสุสาน จำลองสุสานทวยเทพขึ้นเพื่อยิงถล่มมิติโดยรอบ ความเสียหายของการยิงถล่มจะขึ้นอยู่กับความเสียหายที่ท่านได้รับในช่วง ยี่สิบ วินาทีก่อนการใช้งานทักษะนี้ ไม่ใช้ทรัพยากร ระยะหน่วงหลังใช้งาน หนึ่ง ชั่วโมง เกราะมังกรเพลิง แตกต่างจากพลิกฟ้าค่อนข้างมาก ผลงานชิ้นนี้เกิดขึ้นจากเฮกเซเทียเป็นหลักไม่ใช่กริด กริดนั้นยังขาดประสบการณ์ในการผลิตชุดเกราะ จึงทำได้เพียงแค่สอดแทรกเทคนิคสำคัญบางอย่างลงไป แต่ว่าในทางกลับกันแล้ว คานนั้นมีอิทธิพลกับชุดเกราะค่อนข้างมาก เพราะว่ามีประสบการณ์สร้างชุดเกราะปาการเคลื่อนที่มาแล้ว อืม น่าทึ่งจริงๆ บราฮัมมองเห็นรายละเอียดไอเทมด้วยดังนั้นหรือไง ดวงตาสีแดงทับทิมกำลังสั่นไหวขณะจดจ้องพลิกฟ้าและเกราะมังกรเพลิงที่กิจนั้นถอดออกมา คานมองจากข้างๆพลางก้มศีรษะด้วยความยำเกรง ขอบคุณที่คอยดูแลกริดมาตลอด ก่อนจะได้ร่างเนื้อคืนได้ซ้ำ บราฮัมทำประโยชน์ให้กริดหลายต่อหลายเรื่อง ยิ่งได้ร่างเนื้อกลับคืน เขาก็ยิ่งช่วยเหลืออย่างขยันขันแข็ง มหาเวทในละโมบเป็นเครื่องยืนยันถึงเจตนาของบราฮัมได้เป็นอย่างดี คานนั้นย่อมดูออกว่าบราฮัมให้ความสำคัญกับกริดมากแค่ไหน ขอบคุณที่คอยดูมาตลอดอย่างนั้นเลย ยังกับจะสื่อว่าหลังจากนี้ไม่ต้องแล้ว บราฮัมตอบสนองออกมาด้วยท่าทีที่เย็นชา คานพูดราวกับว่าตนคือผู้พิทักษ์กริดและนั่นทำให้บราฮัมรู้สึกไม่ชอบใจ เขารู้สึกเหมือนกับมีคู่แข่ง ด้วยความสัตย์จริง หากว่าจะถามว่าใครคือผู้พิทักษ์กริดตัวจริงแล้วล่ะก็ ตนเหมาะสมกับตำแหน่งนั้นมากกว่าใครไม่ใช่หรือไง คานได้กล่าวกับบราฮัมผู้ที่ภาคภูมิใจกับช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกันกับกริด จะเป็นแบบนั้นได้อย่างไร ท่านบราฮัมต้องเคียงข้างกริดไปตลอดกาลอยู่แล้ว ชีวิตนิรันดร์คืออภิสิทธิ์ของอัครเทวทูตที่มีร่างเนื้อสำรองเอาไว้สับเปลี่ยนเท่านั้น การเป็นแค่เทวทูตย่อมต้องสลายไปในสักวันหนึ่ง จุดยืนแตกต่างจากบราฮัมผู้ที่อยู่เหนือความความตาย ได้ยินแนวคิดแบบนั้นออกมาจากปากของคาน บราฮัมก็เปิดปากโต้แย้ง ใจเสาะจังเลยนะ เพราะว่าเคยตายไปแล้วครั้งหนึ่งหรือไง ตราบใดที่ข้ายังอยู่แล้วก็ เจ้าจะไม่ได้ตายเด็ดขาด บราฮัมไม่อยากจะเห็นกฤษโศกเศร้าอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรี มีตัวเองอยู่เคียงข้างทั้งคน แต่ว่าคานกลับไม่ได้รับชีวิตที่สมบูรณ์แบบหรือไง นั่นไม่เท่ากับว่าตัวเองไร้ความสามารถหรอกหรือ ยอมให้เป็นแบบนั้นไม่ได้เด็ดขาด ตกลง ฉันจะจำใส่ใจเอาไว้ ยิ่งได้คุย คานก็ยิ่งรับรู้ถึงความใจดีของอีกฝ่าย เขายิ้มออกมาอย่างมีความสุข เมื่อได้เข้าใจว่าทำไมกริดถึงได้เชื่อใจบราฮัมนัก แล้วก็แน่นอนนั่นยิ่งทำให้บราฮัมรู้สึกหัวเสีย อีกนิดเดียวเขาก็จะปะทุแล้ว กริดตัดสินใจเข้ามาแทรก เพราะรู้ว่าการเผชิญหน้ากันระหว่างทั้งสองไม่มีวันจบลงได้ด้วยตัวเอง เอาล่ะ เอาไว้ค่อยคุยเรื่องอื่นวันหลัง นายบอกว่าอยากสร้างไม้เท้าในโลกจิตภาพใช่ไหม ใช่ บราฮัมนั้นขานรับทันที หลังจากรู้สึกทึ่งและหลงไหลไปกับเทวพันธ์เล่มใหม่ของกริด เขาเองก็อยากที่จะมีอาวุธที่คล้ายคลึงกันนี้ แม้จะได้ยินว่าจิตรังสรรค์ของกริดนั้นมีข้อจำกัดมากมาย แต่ว่าถึงอย่างนั้นก็ควรค่าแก่การลองท้าทายดู อืม เฮกไซเทียคิดว่ายังไงบ้าง เออเจอ ทักษะจิตรังสรรค์คือการถ่ายความคิดของผู้สร้างเข้าไปในจินตภาพของตัวเอง โลกจินตภาพของผู้ว่าจ้าง ย่อมไม่อาจสลักอิทธิพลใดต่อจิตรังสรรค์ได้ แล้วชุดเกราะตัวนี้เจ้าก็สร้างขณะที่อยู่ในจินตภาพของกริดไม่ใช่หรือ ดูเหมือนความคิดของคานจะมีผลมากกว่าความคิดของกริดสินะ มันเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าตีเอกานุภาพ ส่วนเจ้าน่ะเป็นคนนอก คนนอกกันหรือ ดูท่าเรื่องที่กริดเตรียมวางแผนแต่งงานกับแมรี่โรสจะส่งผลต่อสภาพจิตใจของบราฮัมอยู่ไม่น้อย ขณะที่เห็นบราฮัมขมวดคิ้ว กริดก็ตรวจทานรายละเอียดของทักษะจิตรังสรรค์อีกครั้ง ติ้ง จิตรังสรรค์ทำการผลิตไอเทมภายในโลกจินตภาพ ท่านสามารถเพิ่มหรือยกระดับคุณสมบัติหรือฟังก์ชันของวัตถุโดยการถ่ายเทความคิดเข้าไปในวัตถุดิบ การเปลี่ยนแปลงจะอ้างอิงจากความคิดของท่าน เงื่อนไขในการใช้งาน ต้องเปิดใช้งานเขตแดนทองคำศักดิ์สิทธิ์ก่อน ทรัพยากรไม่มี ระยะหน่วงไม่มี มันดูเหมือนกับว่าจะไร้จุดบอด แค่เปิดเขตแดนทองคำศักดิ์สิทธิ์ก็สามารถใช้งานทักษะได้แล้ว แต่ว่าอย่างไรก็ดีทักษะนี้ก็มาพร้อมกับเงื่อนไขสุดยุ่งยากหนึ่งข้อ คำเตือน โลกจินตภาพมีขีดจำกัดในการย่อยพลัง ไอเทมแต่ละประเภทจะไม่สามารถผลิตจากวัตถุดิบแบบเดียวกันได้เกินหนึ่งชิ้น หรืออาจจะกล่าวได้ว่าตอนนี้กริดไม่สามารถใช้จิตรังสรรค์สร้างอาวุธ หรือว่าเสื้อเกราะจากกระดูกกับเกล็ดของชาวก้าได้อีก ถ้าอยากจะสร้างอาวุธระดับพลิกฟ้าขึ้นมาอีกชิ้นแล้วล่ะก็ เขาก็จะต้องใช้กระดูกและเกล็ดมังกรโบราณตัวอื่น ในทางปฏิบัติ เราคงหาเกล็ดกับกระดูกมังกรโบราณตัวอื่นไม่ได้ละ พริกฟ้าจึงกลายเป็นอาวุธ endgame แค่ชิ้นเดียวไปโดยปริยาย เมื่อครุ่นคิดสักพักกริดก็ได้เปิดปากออกมา อดีตในยุคแห่งปัญญาอย่างนายที่ปัจจุบันกลายเป็นเทพแห่งปัญญา คงไม่เถียงหัวชนฝาอย่างไร้เหตุผลแน่ มีวิธีอะไรในใจกันเหรอ ยังจำได้ไหม เมื่อก่อนฉันเคยบอกว่า สิ่งที่สร้างภายในโลกจินตภาพ จะไม่สามารถนำออกมายังโลกความเป็นจริงได้ อ่ะจำได้ นายยังบอกได้ซ้ำว่าสภาวะความคิดไม่อาจเปลี่ยนเป็นความจริง อะฮะ กริดเอียงคอเล็กน้อย ขณะที่หวนนึกถึงโลกจินตภาพของบราฮัมที่เคยเห็น หอสมุดไร้ขอบเขตและห้องทดลองขนาดมโหฬาร ภายในนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยหนังสือนับล้านล้านเล่ม และไอเทมที่บราฮัมผลิตขึ้นมาใช้งานเอง อย่าบอกนะว่า ถูกต้อง ฉันเองก็สามารถสร้างด้วยความคิดได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าไม่อาจจะทำให้มันเป็นจริงได้ แต่ว่ามันมีโอกาสสำเร็จแน่ ถ้าหากเราร่วมมือกัน ในแง่คำนิยามทักษะจิตรังสรรค์คือการเปลี่ยนไอเทมที่สร้างในโลกจินตภาพให้กลายเป็นความจริง สำหรับตอนนี้แม้ว่ากริดจะสูญเสียสิทธิ์ในการสร้างอาวุธจากเกล็ดเถาก้าด้วยจิตรังสรรค์ แต่เขายังคงเหลือสิทธิ์ในการนำไอเทมออกมายังโลกความเป็นจริงอยู่ เฮกเซเทียบอกว่าชุดเกราะตัวนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่าตีเอกานุภาพ แต่ว่ากลับกัน ฉันไม่คิดว่าเป็นเพราะตีเอกานุภาพ แต่ว่ามันเป็นผลมาจากการประสานจินตภาพของทั้งสามคนเข้าด้วยกันมากกว่า บราฮัมกล่าวแฝงความในขณะมองเข้าไปในดวงตาของกริด สายสัมพันธ์ระหว่างฉันกับนายไม่น่าจะด้อยไปกว่าเฮกเซเทีย จินตภาพของพวกเราผสานกันได้แน่ ผสานจินตภาพ จากนั้นฉันจะโอนสิทธิ์ในการสร้างให้กับนาย ฮึม อย่าขายฝันนักเลยนะ เฮกเซเทียส่ายหน้าให้หลังจากที่ได้ฟังแผนของบราฮัม รากฐานสำคัญของจิตรังสรรค์ก็คือพลังใจ สาเหตุที่กริดผลิตอาวุธด้วยเกล็ดและกระดูกเท้าก้าไม่ได้อีกแล้ว ก็เพราะเขตทองคำศักดิ์สิทธิ์แบกรับไม่ไหว มันคือสภาวะขาดแคลนพลังใจ คิดว่าจินตภาพของเจ้าจะทดแทนได้งั้นหรือ ฮึม ถ้าลงตนเกิดไปแล้ว แผนของเจ้าจะล้มเหลว หุบปากซะ ข้าก็เหมือนกริด เจ้าเป็นใครถึงกล้ามาตัดสิน บราฮัมโต้แย้งพร้อมกับอัญเชิญโลกจินตภาพ มิติถูกแบ่งออกเป็นสามส่วนทันที แม้แต่เทพสวรรค์อย่างเฮกเซเทียก็ยังต้องตกตะลึงเมื่อได้เห็นโลกจินตภาพของบราฮัมในระยะใกล้ นี่ไม่ใช่จินตภาพธรรมดา จินตภาพที่สามารถสร้างมิติกันหรือ ข้าศึกษาเวทมนต์เพื่อสร้างปาฏิหาริย์จนกระทั่งเอาชนะคำสาปของเทพต้นกำเนิดได้ด้วยตัวเอง ตัวข้า ผู้ทำให้มังกรเพลิงเท้าเก้าหมดกำลังใจจะต่อสู้ เกิดมาเพื่อพิชิตความเป็นไปไม่ได้ ฟุบ เพียงบราฮัมกระดิกนิ้ว หนังสือทุกๆเล่มในหอสมุดก็ลอยขึ้นไปในอากาศ ด้านล่างเหลือเพียงแค่ชั้นไม้ว่างเปล่า แต่ละเล่ม แต่ละบท แต่ละคำ มันคือความรู้และความทรงจำของบราฮัม ลองดูก่อนก็ไม่เสียหาย ความหนักแน่นของบราฮัมช่วยขจัดความลังเลในใจกริด ใช่แล้ว เราไม่มีอะไรจะเสียนี่ แถมลึกๆในใจก็ยังเชื่อว่าบราฮัมจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมาได้จริงๆ เทพแห่งปัญญาเชียวนะ บราฮัมอาจเป็นเพียงคนเดียวที่กล้าคิดนอกกรอบและกฎเกณฑ์ของระบบจนกระทั่งค้นพบในช่องโหว่กริดนั้นกลืนน้ำลายเหนียวพลางกางเขตแดนทองคำศักดิ์สิทธิ์ออกมา แผนการจะลุล่วงก็ต่อเมื่อตนผสานจินตภาพเข้ากับบราฮัมได้สำเร็จ สองจินตภาพจะผนวกเข้าด้วยกันโดยไม่ปะทะกันจนพังยับเยินจริงๆกันหรือ กริดตอนนี้อดเป็นกังวลไม่ได้ ติ้ง โลกจินตภาพของบราฮัม ปฐมภูมิ ห้องแห่งความรู้ พยายามสืบหาวิธีการประสานเข้ากับหุบเขาทองคำ โลกจินตภาพของบราฮัม ทุติยภูมิ ห้องวิจัย พยายามวิเคราะห์ทุกซอกมุมของหุบเขาทองคำ โลกจินตภาพของบราฮัม ตติยภูมิ ห้องทดลอง กำลังจำลองแผนการประสานซ้ำแล้วซ้ำเล่า บราฮัมตอนนี้ทดลองอย่างบ้าคลั่ง โดยหวังจะสร้างวิธีที่ไม่เคยมีใครใช้มาก่อน พิชิตความเป็นไปไม่ได้ บราฮัมเป็นเช่นทุกวันนี้ได้ก็เพราะความอวดดีนั่น สำเร็จ <laughs> เรียบร้อย บราฮัมเชิดคางพลางอมยิ้มมุมปาก ติ้ง หุบเขาทองคำผสานเข้ากับโลกจินตภาพของบราฮัม ศูนย์กลางโลก เปิดใช้งานจิตรังสรรค์ การแทรกแซงของบราฮัม เทพแห่งเวทมนต์และปัญญา ส่งผลให้ข้อจำกัดบางอย่างของจิตรังสรรค์ถูกยกเลิก เอาละ ตอนนี้นายก็เป็นอิสระจากข้อจำกัดที่ออดหัดนั่นละกริด ด้วยลำดับชั้นของนาย ไม่ว่าจะปรารถนาอะไร มันก็สำเร็จอย่างใจนึก ต้องไม่ลืมว่าผู้ปรารถนาไม้เท้าที่สามารถสื่อใจไม่ใช่กริดแต่ว่าเป็นบราฮัมเอง ดังนั้นการที่เขาพูดราวกับกริดอยากได้ไม้เท้าซะเอง มันเป็นพฤติกรรมที่ไร้ยางอาย ถ้าหากว่าเป็นกริดในยามปกติ คงหันจะคงจะหันออกไปโต้ตอบ แต่ตอนนี้เขาเลือกที่จะนิ่ง เป็นเพราะตอนนี้กำลังเอ่อล้นไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก จิตรังสรรค์ ทักษะสำหรับผลิตไอเทมตามความคิด ไอเทมที่เกิดมาจากจิตรังสรรค์จะถูกปรับแต่งให้สอดคล้องกับกริดโดยเฉพาะ แต่ว่านั่นจะเป็นทั้งข้อดีและขีดจำกัด ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากฮายาเตะหรือบีบันใช้งานพลิกฟ้า พวกเขาจะไม่อาจพึ่งพาคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดอย่างเปลี่ยนรูป แต่ว่าบราฮัมนั้นได้เปิดประตูบานใหม่ขึ้น ติ้ง ตอนนี้เจ้าของโลกจินตภาพร่วมคือบราฮัม ดังนั้นจิตรังสรรค์ของท่านจะสร้างไอเทมตามความคิดของบราฮัมไม่ใช่ท่าน ถ้าผู้จ้างวานสามารถประสานจินตภาพเข้ากับเราได้ และกลายเป็นเจ้าของโลกผสาน บุคคลดังกล่าวก็จะมีสิทธิ์เป็นเจ้าของไอเทมที่เกิดมาจากจิตรังสรรค์ หรืออาจจะสื่อได้ว่ากริดสามารถสร้างไอเทมให้กับพวกพ้องได้เฉพาะทางมากยิ่งขึ้น กริดตอนนี้จินตนาการภาพเหล่าสภาและอัครสาวกทุกคนออกรบด้วยอาวุธระดับเดียวกันกับพลิกฟ้า ในระหว่างนั้นเขาลงมือสร้างไม้เท้าทันที คราวนี้ใช้ทั่งและค้อนของตัวเองไม่ใช่จากเฮกเซเทีย เกล็ดและกระดูกเท้าก้าถูกหลอมภายในอำนาจของเปลวไฟบราฮัม เฮ้ยนี่มันสุดยอดเลย เปลวไฟของบราฮัมก็สามารถหลอมเกล็ดและกระดูกของเท้าก้าได้ บอกได้เลยครับว่านี่มันไม่ธรรมดา ติดตามกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ